นสวยมากนะ
สวยมาก
ฉันเคย
อ๋อ
มา
เจอเขาที่ขอนแก่น
นี่ไงสวัสดีค่ะ
import มาเลย เดินมาจากขอนแก่นเลยค่ะ
คุณก็รู้จักนี่
ใช่เดินเลยเหรอคะ
รู้จัก
เออ
เพราะว่าเคยทักไปถามบิ๊กว่า
ว้าว
เอ๊ะ อะไรยังไงกันนะ
เอว่า
อ่ะคนนี้ใช่ไหม
เธอรู้จัก เธอรู้จักในฐานะอะไร
คู่จิ้นบิ๊กไง
อ่ะ เอ้ย
เอ้ ย
อ้าวทำไมอะก็พูดตามตรง
กูว่า ฉันออกจากไลน์นี้ก่อนได้ไหม
อ่ะคุย
รู้จักในฐานะคู่จิ้นบิ๊กไง
เออ
เออ
เออเออแล้วแต่เธอเลย
ที่เขาเคยใส่สร้อยหนูไปกินข้าวบนร้านอาหารที่เป็นกระจกกระจก
ใครใส่สร้อยเธอ
นาง
ไปกินข้าว
อืม
แล้วเธอไปกินข้าวกับคนอื่นเห
กับใคร
แล้วก็ไปกินกับเจ้าของแบรนด์นี้
รอ โอ้บิ๊กบิ๊กทำตัวไม่
วาย
แล้วก็ถ่ายคลิปว่าแบบ
ดีเลยว่ะ
แล้วเขามาจริงเหรอตอนเนี้ย
วันเนี้ย ใส่สร้อยอันนี้
เออ เขามาจริง
ทำไมเธอจำได้
ใคร ใครใครใครเบ้นกับว่าใคร
เพราะว่าพอหนูเห็นปุ๊บหนูโทรไปถามบิ๊กว่า เอ๊ะจีบกันเหรอ
อ่
เอ๊ะ
เออ
า
บิ๊กเธอต้องแถไถลงแล้วนะ
แล้วคนทำไมคนขึ้นเรื่อยๆอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
ไถลง
ทำไมคนขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
เธอต้อง
หนูเผือกเลย
เกิดอะไรขึ้น
ไถลงแล้ว
หนูโทรเลย
ตอนนี้สองหมื่นสี่พันคนมาดูอะไร
คือเป็นช่วงอันนี้ไงเป็นช่วงแบบพูดคุยกันได้มัน
เราไม่ได้สนใจเรื่องสร้อย เราสนใจเรื่องว่า
เธออย่าเปลี่ยนเรื่อง
เป็นแฟนกันเหรอ
เออ
อันนี้คือย้อนนานยังอันนี้นานยังนานยัง
ทำไมไปกินข้าวด้วยกันน่ะ ปีที่แล้ว
เออ
โอเค
อ่า ข้อมูลเป๊ะ
เออ
เออข้อมูลเป๊ะๆว่ะ
เป๊ะครับ
เป๊ะ ปีที่แล้วประมาณกลางปีที่แล้วโทรเลย
เขาเขาโทรมาถามจริงๆอืม
เป็นแฟนกันเหรอ
ถ้าเป็นฉันฉันก็โทรเพราะเธอใส่สร้อยฉันอย่างเงี้ย
ไม่ได้เรื่องสร้อยเหรอแม่อยากรู้
มันไม่ร้อนเธอพัดทำไม เธอบอก
อยากรู้
ร้อน อย่าเลิกละ เฮ้ยทำไมบิ๊ก
อยาก
โอเค
มันร้อนอ่ะ
รู้
วันนี้เราเดี๋ยวเชิญเจ้าของแบรนด์มาเลยว่า
อ่า
ตัวจริงหรือจริงนางยังไง
สวยมาก
แล้วตัวจริงสวยมาก
ตัวเล็กน่ารักมาก
ผมเบอร์หน่อยครับ สวัสดีครับนั่งบนเลยครับนั่งเลย
อุ้ยตัวจริงสวยมาก นั่งตรงไหนคะนั่งตรงนี้ได้ไหมคะ
ข้างบนได้ครับ
โอเคครับอ่า
มา ค่ะ
ยังไงบิ๊กเอาไม่ใช่
เดี๋ยว
ตรง
นั่ง
มาไลฟ์อะไรอัน
พี่เลื่อนโซฟา
นั่งนั่งด้วยกันก็ได้
นี้เคลียร์ก่อน
นิดนึงได้ไหมมันจะได้กลาง
นะคะ นั่งด้วยกันก็ได้
เลื่อนเลื่อนโซฟาให้หน่อยค่ะ
ขยับไว้ขยับกลางนิดนึง
ๆ เออเลื่อนโซฟานิดนึงให้มันกลางๆโซฟาให้มันกลางๆนิดนึง
ขยับโซ่ให้หน่อยครับ โซฟา
โอเค
วันนี้คือบอกเลยว่าไม่ได้เห็นไม่ไม่ได้เห็นแบบมันอยู่ตรงหน้านานแล้วเพราะปกติคือใช้ตลอด
เออ อุ้ยระวังค่ะระวังระวังเจ็บไหมเออโอเค
แต่งหน้า
ได้ค่ะได้
แต่งหน้าแม่เซมี่แต่งให้ตลอดอันนี้เวลาไปงานไปการคือบอกเลยว่าทั้งปีใช้แต่อันนี้
โอเค อืม เออ
แล้วดีมากเดี๋ยววันนี้ให้พี่ลูกแก้วแนะนำตัวก่อนนะครับกับ
อ่าค่ะ
สวัสดีค่
แฟนๆ
เอาไม้ให้เขาหน่อย
ะ ได้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้ไม้ให้หน่อยครับอืม
เอาตรงนี้ก็ได้นะ
ไม่ติดเสื้อดีกว่าจะได้
แต่แบบอ๋อสวัสดี
ไม่ทำไมเธอเป็นใครก่อนนะนาราลอนอ่ะ
แต่ว่า
พี่บวยผมเอาเปิดแอร์ให้หน่อย
ทำไม
<laughs> บิ๊กมันไม่ได้ร้อน
แนะนำตัว แนะนำตัว แนะนำตัวก่อน
บิ๊กร้อนอะไรขนาดนั้นอ่ะ
โอเค
ไม่
เรียบร้อยแล้วค่ะ
บาย
มา
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดเป็นเลิกลักอะไร
ชื่อลูกแก้วนะคะ เจ้าของแบรนด์คุชชั่นโซเอนะคะ เดินทางมาจากขอนแก่นเลยวันนี้
จริงดี
อุ้ยจริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ย
บินมาเมื่อเช้า
เพื่อมาที่นี่เลย
เพื่อมาที่นี่เลยมาจัดโปรโมชั่นให้
ตัวจริงสวยมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะน้องเมย์ก็สวยเหมือนกัน
สวยมากอ่ะค่ะตอบหนู
ค่ะ
เห็นแต่ในคลิปไง
อย่า dead air ดิผู้ใหญ่พูด
อ่าเออ
ไม่ผมก็ให้เขาคุยกันก่อนว่าจะได้
พูดพูดสิ
ผมจะได้ฟังว่าเออ
เบสสัมภาษณ์ เบส
ค่ะ
อ่าเบสสัมภาษณ์ผมคุยกันบ่อยแล้ว
สัมภาษณ์ไป
คักมาก
ทำงานด้วยกันตลอดอยู่แล้ว
หล่อมากจังหวะนี้จะหล่อมาก
โอ้
ดูหล่อมาก
ดูหล่อดูเท่มากอ่ะ
คือคักแบบอื้อหื
อ่า
อ
ไปแล้วครับมา
อ่ะโอเคนะคะทุกคนค่ะวันนี้
ค่ะอ่ะเรื่องราว
ราคาตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะ
สาม
ตอนนี้
สามร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้า
สามร้อยยี่สิบเก้าเดี๋ยวแก้วจะจัด
ขอดูหน่อยได้ไหม
เท่าไหร่นะจ๊ะ ตอนนี้สาม
อ่า
สามสองเก้า
สองเก้าเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวแก้วจะทำโปรโมชั่นแบบไม่เคยทำ
อืม อืม
อ่า
แบบไม่เคยทำราคานี้เลย
จริงๆเราก็ขายราคานี้ไม่ใช่เหรอครับ
นะคะ เราเราขายราคานี้แต่ว่า
เขาจะทำโปรโมชั่นให้ใหม่
เรามาทั้งทีเราจำต้องมีโปรโมชั่นที่โคตรจึ้งนะคะเดี๋ยววัน
โอเค โอเค ให้ผมตบไหม
เออตบตบให้ผมตบตบให้เบสตบดีกว่า
นี้ให้น้องเบสแต่งหน้าให้พี่ด้วย
ให้เบสตบ
ได้
ได้
พี่บิ๊กดีกว่า
อ่ะโอเคถ้าเกิดราคามาเดี๋ยวบอกนะคะ
ตบแป้ง
มันตบได้เลยไหมล่ะ
น้องๆ
นี่ไง
มันมันสีเดียวกันไหมล่ะ
หมายความว่าสามร้อยยี่สิบเก้า
สามร้อยสามร้อยห้าเก้าค่ะแต่มีคูปองเดี๋ยวแก้วจะลดให้อีกรอราคาสัก
อันนี้เบอร์ศูนย์
อ่า
ครู่นะคะเดี๋ยวรอราคาสักครู่นะคะส่วนถ้าเกิดท่านไหนที่กดราคาสามห้าเก้าไปก่อนหน้านี้นะคะเดี๋ยวไม่เป็นไรนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแก้วจะมาจัดโปรให้สามารถตุนได้เลยนะคะตัวนี้ก็ขายมาประมาณแบบสามแสนตลับแล้วนะคะก็ใช่นะคะ
อื ม
เออ
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เป็นครั้งแรกในการจัดราคานี้อ่ะราคามาแล้วใช่ไหมจ๊ะ
เธอลองตบ ลองตบลายมือดู มันจะ
จึ้งเลยเหรอ
จึ้งใช่ไหม
สามร้อยห้าบาท
จึ้งเลยเหรอ
สามร้อยห้า
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
บาทไหม
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ปกติเราขายสามห้า
ปกติเราขายสามห้าเก้าเดี๋ยวรอ
อ่า
เฮ้ยมันเหมือนเป็นแป้งอยู่ในตัว
ราคาสักครู่
ใช
ด้วยแปลว่าเราไม่ต้องทาแป้งก็ได้
ใช่่
ใช่เป็น cushion cushion
คือตัว เนี้ยคือเป็นแบบ feel แบบถ้าเป็นโทนแบบ
ไม่ใช่แต่มันมีกลิ่นไอของความมีแป้งด้วย
เออ
นะคะตัวนี้มีทั้งหมดนะคะห้าเฉดห้าเบอร์เบอร์ศูนย์ศูนย์ผิวขาวมากนะคะโตอินพอสอจีนนะคะ
นี่ไงหนูใช้ศูนย์ศูนย์อยู่
คือฉ่ำมากใช่ค่ะแล้วก็เบอร์ศูนย์หนึ่งผิวขาวชมพูเบอร์ศูนย์สองผิวขาวเหลืองเบอร์ศูนย์สามผิวสองสีและเบอร์ศูนย์สี่ผิวเข้มนะคะ
อ่า
ส่วนวันนี้ก็ใช้สองเบอร์ก็ใช้เบอร์หนึ่งทั่วหน้าแล้วก็
อืม
ตะ
ใช้เบอร์ศูนย์ศูนย์ตาม
ตะกร้าขึ้นยัง
คือแล้วครับ
ตะกร้าขึ้นแล้วแต่ว่าราคามาหรือยังคะ
ราคาคุณเหมือนเหมือน
อันนี้ไหมอันนี้ไหมสองร้อย
สองศูนย์เก้าแล้วค่ะตอน
เหมือน มาแล้วสองศูนย์
เพชร
มา
เก้าใช่ไหม อุ้ยสองร้อยเก้าบาท
ฮะทำไมมันถูก
ฮะ
ทำไมถูกจังเลย
สองร้อย
ได้สองร้อยเก้าบาท
ทำไมถูกจังเลย
เอ อ
แล้วได้ใหญ่มากเลยนะ
ใช่
เดี๋ยว
เนี่ย
จากสามร้อยห้าสิบเก้าบาท
จากใจพรีเซนเตอร์นะครับเคยเห็นถูกสุดสองร้อยเก้าสิบ
อ่า
เออแต่ตอนนี้สองร้อยเก้าบาท
อันนี้มีคูปองใช่ไหมคะอันนี้น่าจะมีคูปองทุกคนน่าจะมี
สองร้อยเก้าบาท
ใช่ใช่น่าจะมีคูปองร่วม
คูปองนะคะเพราะปกติแก้วจัดจัดให้น้องจัดสองร้อยหกสิบเก้าแต่ตอนนี้สองศูนย์เก้ารีบกดและชำระเงินได้เลยนะคะเพราะว่า
เออ
สอง
ใช่ราคานี้ให้จำนวนจำกัดนะคะ
ลดจากคุณลูกแก้วด้วยแล้วก็มีคูปองลด
มี
ใช่
ไปอีก
คูปองด้วย
ครับ
ด้วย
ใช่ปกติแก้วให้สองสองหกเก้าใช่ปะแต่ว่าอันนี้สองศูนย์เก้าจริงเหรอ
อันอันอันนี้คือมีมีไอตัวเปลี่ยนให้ด้วยเหรอคะพี่ลูกแก้ว
มันมี refill ด้วยเห
ใช่
มี
รอคะ
ค่ะมัน
refill
อ๋อ
ใช่ค่ะตัวนี้นะคะแต่ว่าในตะกร้าเรามี
แม่ช่วยให้หน่อยครับ
เป็นตลับ
มีตัวปิ
ขอบคุณ
ใช่ไหม
วด้วย
ครับแม่
โอเคค่ะ
เป็นตลับนะคะใช้
แม่น่ารักจัง
มาทุกอย่างนะคะ
เป็นหนึ่งตลับ
อ๋อเป็นตลับ
จะบอกว่าตลับนี้แหละคุ้มแล้วนะคะกดตลับไปเลยกดหนึ่งตลับเลยนะคะ
ก็อยาก
เลือกเบอร์ได้ด้วยนะคะในตะกร้า
ใช่เลือกเบอร์ใด
เลือกเบอร์
เลือกเบอร์ได้
ด้วย
เลย
ว่าหน้ามันเงา
เลย
อุ้ย
หน้ามันเงาแล้วมันอยู่ทั้งวันน่ะ
พลาสติก
เป็น
อืม
ดูหน้าเจ้าของแบรนด์ด้วยเงาเวอร์
cushion เงามากอาที่ซูมหน้าจะขอ
จริงผิวดีมากสวย
เออ
ซูมหน้าหน่อยครับ
มาก
แตะให้หน่อยค่ะ
คือออร่านะ
จริงเหรอให้หนูแตะเหรอแต่หนูแตะหน้าหนูไปแล้วไม่เอาอันใหม่
ใช่แตะได้แตะได้เอาเบอร์ เบอร์เบอร์ศูนย์ศูนย์ก็ได้จะให้อยากให้ดูมากเลยว่าแบบผิวมันแบบ
อันนี้เอาเอาอันใหม่เดี๋ยว อันนี้เบอร์อะไรพี่
ผ่องมาก
ศูนย์สองเอาศูนย์หนึ่งหรือศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ก็ได้ค่ะศูนย์ศูนย์อยู่ไหนคะน้องเบน
หนูอ่ะนี่ไงเนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวหนูเปลี่ยนพับนี่ไงอ่ะพี่
ศูนย์หนึ่ง
อ่าพับใหม่
โอเค่
นี
ให้หนูแตะให้
แล้วคือแบบเนื้อมันละเอียดมาก
ใช้แตะได้เลยตรงฝั่งนี้
ให้บิ๊กแตะให้ดีกว่า
คุณแต่ดีแล้วครับ
เออฉัน
ให้ให้
สาวคง
ชอบฉันชอบนะการแสดงของเธอ
อ่ะ
คุณเฟื่อนชอบทุกเรื่อง
<laughs> อะไรอย่างนี้
อ่ะตรงไหนคะ
ตรงนี้แหละค่ะฝั่งนี้จะให้เห็นแบบความแตกต่างเลย
แต่ อันนี้คือมันมันติด shimmer อยู่แล้วก็ทับไปเลยนะ
เข้าไปเลยค่ะ
เธอแตะเขาเบาๆนะ
อันนี้ก็คือมาจากผิวแบบของ cushion เหมือนกัน
เดี๋ยวเป็น
เบสแตะเบาๆลูก
เออ
นะที่ที่ซูมซูมซูม
เออ
เยอะไปหรือเปล่า
อันนี้คือเบอร์
ซูมมากๆซูมอีกเออมันจะได้เห็นความเงา
อันนี้คือเบอร์ศูนย์ศูนย์
เบอร์
เพราะหน้าเงามาก
นี่มันจะมี
ศูนย์ศูนย์นะคะ
อุ้ยเงามาก
ความใช
เอาจริง
อ๋อมันเงาอันนี้เหรอ
่
ใช
คะ
่
ใช่อันเนี้ย
ไม่ใช่ shimmer เลย
ฮะ
ฮอตเก้าเก้าเก้า
อ๋อ
อุ๊ย
หกล้านสี่แล้ว
ทำไมไม่
ได้ไหม
หมายถึงว่าหนึ่งหนึ่งคนสามารถใช้ได้มากกว่าหนึ่งเบอร์ได้
นี่ ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
อุ้ยแต่เงาจริง
นี่รสใช่
เฮ้ย
อ่ะ
ค่ะมัน
มันหน้า
มันเงา
จะมีความเล่น
เงา
อ๋อหนูนึกว่าแบบแต่งหน้าอ๋อจริงๆมันคือ
แสงสวย
cushion อันเดียวครบจบ
ใช่ครับ
ถูก
เลย
คือแก้วจะใช้แบบเบอร์ศูนย์หนึ่งทั่วหน้า
เออ
แล้วก็ใช้เบอร์ศูนย์ศูนย์ตามนะคะ เพราะว่าศูนย์ศูนย์เนี่ยมันจะมีความผ่องและเล่นแสงสวยแบบนี้เลย
สว่างอ๋อเป็นไฮไลท์ในตัวเลย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
เอาอย่างนี้ผมขออ่านเม้นต์คนที่เคยใช้เราได้ไหม
ใช่ ใช่ค่ะอ่ะใคร
เพราะว่าผมเชื่อว่า เอฟ ซี ผมส่วนมากที่เคยแบบใช้อ่ะ
อืม
ต้องรู้จักแน่นอนเอาอย่างก่อนใครเคยใช้มั่งเม้นต์มา ใครเคยใช้เม้นต์มาเลย
แต่ฉันชอบนะฉันชอบนะดูแบบ
จริง
ดูเงาแล้วก็วาวเลยอ่ะแบบ
จริง
แล้วนางอ่ะ
ทุกทีเราจะต้องฉีดแบบ
มันง่ายใช้ง่าย
ปกติมันจะแบบว่าต้องลงรองพื้นต้องลงแป้งใช่ไหมแต่นี่คือนางจะจะง่ายมากและสะดวกมากคือตบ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 ออกจากบ้านเลย
เออ อืม
แล้วอยู่ อะไรนะพี่
ใช่
สองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้าก็
สองหนึ่งเก
ถูกมาก
มีหรอ
้าสองร้อยสิบเก้า
สองหนึ่งเก้าใช
ถูกมาก
บาท
่
ไม่เคยขายราคานี้
ราคาดีมาก
ขาดทุนปะเนี่ย
ผมก็ไม่เคยเห็นราคานี้
และใหญ่มากนะ
เมื่อคืนเมื่อก่อนเราจะขายสองเก้าเก้าถูกสุด
ใช่สองเก้าถูกสุด
สองเก้าเก้า สามศูนย์เก้า แต่วันนี้คือแก้วงงว่าน่าจะมีคูปองมา
ดูดิ
แล้วใครได้ไปอย่าลืมนะครับอย่าลืมลอกอันนี้ออกนะครับเพราะว่า
รอบสี่ทุ่ม นะ
เออ
เอ๊ะกระจก
เพราะว่าลูกค้าโทรมาด่าผม
ทุกทุกคนเขาลอกหมดมีคนไม่ลอกด้วยเหรอ
มีลูกค้า
มี
ลูกค้าว่ากระจกอะไรมันมัวมากขนาดเนี้ยโอ้เจอทุกวันโทรมาโทรมาด่าก็มี
วันพี่คนแรกเลย
ใช่ cushion ใช้ดีมาก
ทีหลังทำอ่ะเออผม
แต่ว่า
อ๋อ
คนแรก
ทำไมกระจกเมา
บิ๊กคนแรกเลย
เอ้ยกระจกมัว
คนแรกเลยที่ลืมแล้ว
ผมคนแรกครับก็คือเอ้าเป็นหยังคือไปให้กระจกดีๆก็นี่อ๋อลืมแล้วออกสมัยก่อนยิ่งยิ่งแบบว่าเป็นเต็มๆเนาะ
เออ
ใช่ค่ะ ทุกคนค่ะ
เออใช้ดี
อุ้ยขอบคุณมาก
ใช้ดี
มาก
ทุกคน
มาก
คนคอมเมนต์เยอะมาก
รีบกดนะรีบกดนะโปรนี้ให้แค่ในไลฟ์นี้เท่านั้น
บางคนได้สองร้อยเก้าบาท
ใช
สองร้อย่คือมันถูกมากทุก
ฟาดหนัก
สองร้อยเก้าบาท
คนคือแก้วไม่เคยจัดราคานี้จริงๆ
ถูกมาก
ถ้าเกิดใครแบบว่าเป็นสาวก
ส่งฟรีมีเก็บปลายทางใช่ไหมคะอู
ใช่ค่ะส่งฟรีด้วยราคานี้
้
น่าจะมีคูปองเข้าโชคดีมากเลยนะคะสามารถตุนได้เพราะตัวเนี้ยช่วง
ผมอยากตบหลังมือให้ดูได้ป่ะมา
ตบโลด
สงกรานต์นะคะแมสแบบ
ศูนย์สี่
เอาเอาทุกเบอร์
ขายแบบช่วงสงกรานต์แบบเป็นแสนๆชิ้นเลยทุกคน
อันนี้ไหมล่ะมือ
ทำเป็นอันนี้ไหมทำเป็นเบอร์ไหม
สามารถตุนได้เพราะตัวเนี้ยกันน้ำกันเหงื่อได้ดีมาก แล้วผิวแบบว่า
เอาอะไร
เบอร์
ยิ่งโดนน้ำ
เอาเบอร์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ยิ่งผ่อง
เอาเบอร์เอาเบอร์ต่ำกว่าอ่ะมาศูนย์ศูนย์ป่าเป็นเบอร์ให้
สองสามสี่
ใช่สามารถส
หน่อย
ตอนนี้หกล้านห้าแล้วบีฟ
บอร์ดได้เลยค่ะ
โห
ว้าวหกล้านห้าแล้ว
เอ๊
เลิศ
กี่นาทีกี่นาทีจ๊ะ
คือให้เป็นเฉดไปเหรอ
อีกกี่นาที
ทำเป็นเฉด
ศูนย์ศูนย์
อีกกี่นาที
เป็นเฉดเออ
อ่าอันนี้คือเบอร์อะไรครับ
อีกกี่นาทีเลยกี่นาที
อันนี้ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์เหลือสามนาทีค่ะ
อ่ะโอเค
อ่ะเอาศูนย์หนึ่งมาเอาศูนย์หนึ่งมาศูนย์หนึ่งมา
สามนาที
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
อันนี้ศูนย์อะไรคะ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์
เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันต่างกัน
นี่ศูนย์หนึ่ง
อ่ะศูนย์หนึ่ง
ใช่ถ้าเกิดไม่ชำระเงินถ้าเกิดลงปุ๊บจะไม่ใช่ราคานี้นะคะ
พี่เฟิร์นขอพับพับอันไหนอันใหม่
ชำระเงินตอนนี้เลยนะคะ สับโปรนี้คืออยู่ในช่วงนี้
ใช้ใช้นิ้วก็ได้จ้ะเล็บ
อ๋ออย่างนี้เหรอ
เท่านั้น
จิ้มแล้วก็
นะคะ
อุ๊ย
เลยใช้
ตลับสวยเกินราคามาก
แรงๆเลยแรงๆเลย
ต้องบอกก่อนเลยว่าตลับ
โอเค
อืม
สวยเกินราคา
ใช่
และเขาไม่เคยลดราคานี้
ค่ะ
อ่
อันนี้คือ
อันนี้คือ
า
เขามาลดโดยเฉพาะแล้วก็ไม่ค่อย
เข้มขึ้นเรื่อย
อ่าศูนย์สองมา
ไม่ค่อยเห็นลูกแก้วไปไลฟ์ที่ไหน
ๆใช่ครับ
ใช่
ด้วย
ศูนย์สองมา
ใช่ค่ะก็ไม่ได้ไป
ใช่ไม่เคยไป
เอาศูนย์สอง
ไลฟ์ที่ไหนเลย
ไลฟ์ที่ไหนด้วยนะคะ อันนี้ก็คือครั้งแรกที่มาไลฟ์แล้วก็ลดราคาขนาดนี้
อันนี้ศูนย์สาม
ใช่
มีไอ้ศูนย์สองเนี่ย
รีบชำระเงินนะทุกคน เดี๋ยวโปรหมด
อุ้ย
เดี๋ยวโปรหมดนะคะเอ๊
เขาบอกว่า
โอ
ะ
้
เขาบอกว่าสองตลับได้แค่ตลับละสองร้อยสามบาท
อ่า
ถูกมากเฮ้ย
ถ้ากดสอง
พี่น้องซื้อๆเด้อ
เหมือน
ตลับอะได้สองร้อยสามบาท
เหมือนได้หนึ่งแถมหนึ่งเลยค่ะ เหมือนได้หนึ่งแถมหนึ่งเลยพี่เฟิร์น
บางคนงงว่ามันคืออะไรมันเป็น cushion ที่แบบว่าปกปิดริ้วรอยได้ดีมากแล้วมัน
ใช่ค่ะ
มันข้าม step การแบบว่าแต่งหน้าแบบยุ่งยากคือตบเดียวคือจบเอาอยู่เลย
ศูนย์ศูนย์หนึ่งใช่
บำรุงผิวด้วยอันเนี้ย
คือ cushion นี่จะลดลดเอ่อขั้นตอนการรองพื้นแล้วก็แป้ง ก็คือใช้ตัวเนี้ยตัว
ใช่ค่ะ
เอาเสื้อขึ้นอีกดูสิ
เดียวจบเลยนะคะ
ถูกค่ะ ตัวนี้มีกันแดดด้วยนะคะเอส
แต่คือหอดพี่น้อง
พี เอฟสี่สิบสอง พี เอ บวกบวกนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะถ้าเกิดใครผิวแพ้ง่ายนะคะ
อืม
เป็นสิวอะไรพวกนี้สามารถใช้น้องได้เลย เพราะน้องเป็น cushion vegan
อ่า
หนึ่งตลับนะคะ สามารถใช้ได้เดือนครึ่งเลยนะคะ เนี่ยปริมาณ
เลย
หกหก
เยอะมาก
ศูนย์สี่อ่ะศูนย์สี่มีปะ
นะหกหกนะ
ใช่ทุกคน
หกล้านหกแล้ว
ทุกคนนะคะ รีบเลย
เหลืออีกตั้งสองนาทีแต่หกล้านหกแล้ว
ใช
เ
่
เออ
อรีบกดนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้
ไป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 ต่อ
รีบส่งให้ เอาเป็นว่าราคาดีมากต้อง
ทุกคนดู
เบอร์ศูนย์ศูนย์ฝั่งนี้
ขอโทษลูกค้าแล้วขอโทษลูกค้า
อันนี้ศูนย์
อันนี้ศูนย์ศูนย์
อีกที่สั่งไปก่อนหน้า
ศูนย์
คนขาวมาก
นี้ ขังมากขาวแบบว่า
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
เดินมาห้าสิบเมตรผ่องมาก
ศูนย์สองศูนย์สามค่ะ
สามศูนย์สี่
อันนี้ ศูนย์สี่ก็มีหรอ
ศูนย์สี่ต้องแกะต้องแกะก่อน
ศูนย์ศูนย์สี่มีศูนย์สี่มี
ศูนย์สี่แกะได้เลยจ้ะ
ผมแกะให้มา
แกะหน่อย
แต่เฟิร์นชอบว่าเวลามันใช้แล้วมันหน้ามันออร่า
คือมันเขาเรียกว่าอะไร
มันฉ่ำ
อืม
มันทำมาสำหรับทุกคนเลย
เออ
บางคนบาง cushion บางรุ่นเนาะถ้าหน้าไม่ขาวตามตามแบรนด์เขาอ่ะมันก็ใช้ไม่ได้แต่ว่าอันนี้คือเขาสั่งทำให้แบบเหมาะกับทุกผิวเลย
อืม ค่ะ
แต่แต่แต่อันนี้คือรถที่มีศูนย์สี่นะ เพราะเป็นเข้มเอ่อสีผิวคนไทย
ใช่
สีผิวคล้ำใช้ได้เลย cushion จริง
เออเออว่ะเพิ่งเห็น
ๆหาสีนี้ยากมากนะคะ
อืมแล้วก็ศูนย์ห้า
ใช
สีเข้มแบบนี้
่ค่ะ
เป็นไปไม่ได้เลย
นาตี้ซูมให้หน่อยครับ
ใช่ ก็ใช้ทุกวัน
ใช้ทุกวันด้วยหน้าเงา
ใช้ทุกวันบิ๊กใช้ทุก
แล้วแกศูนย์ห้าอยู่
มาก
วันไหม
ไหนวะ
ผมใช้ทุกวันครับ
ทุกวันเบสใช้ทุกวันไหม
ทุกวันเลยค่ะ
ทุกวันเออ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สาม
ใช้ทุกวัน ไม่มี
ศูนย์
ศูนย์สี่
ห้า
ตอนนี้
อ่า
แล้ว
หนึ่งพันห้าร้อยออเดอร์แล้ว
เย้
เอ๊
คือมีลูกค้าใช่มีลูกค้าตุนบางทีแบบเป็นสิบตลับเลยเออไม่ดอกไม่เป็นค่ะจริง
ไม่เหลืองไม่เปลี่ยน
เออ
จริงจริง
สีนะ
ไม่
จริงทุกคน
แล้วไม่ไหลไม่หยือไม่หยือนะ
อ่า
อ่า
ภาษาอีสานคือมันบ่หยือ
บ่หยือ
ใช้ใช้แล้วไม่เป็นแม่มดจำได้ไหม
เออ
อ๋อเออใช่
อ้าวเห็นไหม
ใช้แล้วหน้าเราจะไม่เป็นแม่มด
ใช
แม่เป็น
เออ
แม่มด่คืออะไร
คือมันเป็นค่าเป็นเกาะเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือหน้าคือคือเคยแบบว่าเห็นคนแบบแต่งหน้าแล้วไปเล่นออกกำลังกายไหม
เราเป็นว่าแม่มดคืออะไร
เออเออเออ
ยายา
แล้วน้ำแล้วน้ำมัน
มันหยามัน
อืม
แบบเออมันหยามันหยาไหมเออล่ะ
หยือ
ใช้ใช้หนึ่งเบอร์สำหรับสีผิว สีผิวตัวเองก็ได้ แล้วก็ใช้เบอร์ที่ขาวกว่าเป็นไฮไลท์ ใช้เบอร์ที่เข้มกว่าเป็น
ใช่ เป็นรองพื้น
เอ่อ
อีกสามสิบวิอีกสามสิบ
shading อ่
shading
วิ
า
ซูมให้หน่อยครับนัตตี้
ได้รีบกดนะทุกคนเดี๋ยวโปรจะไปแล้วนะรีบกดนะ
ก็เขาก็แต่งเขาก็แต่งหน้าให้บอยประจำเขาก็รู้จักไ
เออ
อ่า
ห้า
ใช่
ง
ห้าเบอร์ไงห้าเบอร์ห้าเบอร์
ได้ราคานี้รีวิวให้แก้วด้วยนะ
ใช
เอ่ อ
ใช่ราคานี้เฉพาะในไลฟ์นี้เลย
ทุกคนได้ราคานี้ไปฝากรีวิวให้น้องลูกแก้วด้วยนะคะ
ใช
ตอนนี้จะหก่แสนเจ็ดเออหกล้านเจ็ดแล้ว
เฮ้
อืมโอ้ยเอาให้ถึงหกล้านเจ็ดเลยเหรออ๋อ
ตอนนี้ จะสองพันสอง
ถึงยังถึง
เจ็ดเจ็ดแล้วโอ้โ
พันห้า
แล้ว
เย้
ห มา
กี่บ้านเนี่ยกี่บ้านเนี่ย
ซูมออก
สองพันบ้าน
ซูมออก
สองพัน
เลิ
สองพันบ้าน
ศ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่ต้องคิด
เลิศมากคุณอา
คือการที่แบบว่าสินค้ามันน่าใช้ไม่ต้องคิดมากไง
เออ
พอพูดปุ๊บคนกัดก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 ด
คนกดรัวเลยอ่ะ
มันจะเล่นแสงสวยตัวเนี้ยเล่นแสงกระทบโดนน้ำยิ่งผ่องโดนน้ำยิ่งยิ่งใบอ่ะ
แต่ มันเป็นนี่แหมมันเป็น cushion หน้าเงาแหมพี่น้องมันเป็น cushion หน้าเงา
จริงๆอ่ะกดไปแล้วสามพันบ้านรอเหลือเหลือรอชำระ
แต่
ต้องรีบชำระเดี๋ยวแก้วจะเอาราคานี้ลง
ให้เวลาหน่อยให้เวลาชำระก่อนตอนนี้ให้เวลาชำระตอน
ถ่าย
ต้อง
นี้นะ
รูปรอไหม
ชำระ
ถ่าย
ถ่าย
ไม่
รูปรอ
รูปรอ
อย่างนั้น
ได้ค่ะ
ไอระหว่างรอชำระ
ไม่ได้ราคานี้
นาทีถ่ายรูปหน่อยเนี่ย
ถ่ายรูปหน่อยฉันอยากได้ภาพประวัติศาสตร์
ได้ได้
เอ้ย
เหรอ
เปรี้ยวถ่ายรูปให้หน่อยจ้ะ
มา
ภาพประวัติศาสตร์
น้อง
เอามุมนี้ไหม
น้องอ๋อน้องเบนใช่ไหมจ๊ะ
ใกล้ๆเลยนะคะใกล้ๆกล้องกล้องหลักเลย
แล้วหล่อมาก
หล่อดูหล่อมาก
หล่อมาก
เออ
หล่อเท่เวอร์
<coughs> นี่นะครับผม
โอเคครับ
<laughs>
พี่เฟิร์นเราก็รู้จักกันมานานแล้วเนาะ
จ๋า รู้นาน
พี่เฟิร์นหิวข้าวไหม
ไปกินอะไรก่อนไหม
ไปกินอะไรกับพี่เฟิร์น
อุ้ยเธอหกหกล้านแปดมาแน่
อ่า
หกล้านแปดมาแน่
ผมขอตั้งตรงนี้ดีๆก่อนนะครับ
ทุกคนทุกคนยังมีโอกาสกดตะกร้าอยู่นะคะดังนั้น
กล่องมันไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่เหรอ แป๊บนึงนะครับ
คิดว่าราคาถูกมากๆแล้วก็ใช้ดีมากๆชอบตรงที่ว่ามันทาแล้วมันเงา
สักครู่ please โอเค
อย่า
มัน
ใช่
ลืมกด
เงามันวาว
ค่ะมันผ่อง
อย่าลืมกดยืนยันตอนนี้ถ้าไม่กดยืนยันตอนนี้มันจะเด้งกลับมาเป็นราคาเดิมนะ
พร้อมแล้วครับ ไม่เอาโทรศัพท์นะไม่ติดตรงนี้นะโอเค
ชำระเงินได้เลยนะคะ
ต้องมองอันไหนคะ กล้องกล้องข้างบนใช่ไหมคะ
กล้องกล้องพี่แก้วก็นี่ไหม
ถ้าไม่ชำระเงินตอนนี้จะ
โอเคค่ะ
มาใกล้
เด้งกลับมา
เออเอากล้องกล้อง
มาใกล้
เป็นราคาเดิมนะ
น้องแอร์นะ
พี่เข้ามา
คะ
เออมาใกล้มันจะได้เห็นอ่า
รีบเลยเหลือเวลาอีก อีก
ไม่หมดนานแล้ว
อีกฮะไม่ให้ให้กดชำระเงินไงเหลือเวลาชำระเงินอีก
โอเค หนึ่งนาทีค่ะ
อีก
กล้องผมหน่อย
ไม่งั้นราคา
หนึ่งนาทีค่ะ
กล้องผมกล้องหน่อยเออ
เดิมนะคะ ไม่งั้นราคาจะเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะคะ
ฮะ
อันนี้คือราคา cushion
อันจริงๆ
โอเคค่ะขอบคุณ
จริง
โอ้โห
มากนะคะขอบคุณ
เจอนะคะเจอกันนะคะ
ได้เกี่ยวมันเกี่ยวเด้อ
สามพันมั้งสอง
น่ารักมากเลย
โอ
สามพัน
สองพันกว่า
สวยมาก
้
ยืนยันยืนยันยืนยัน
ผิวดีมากฮะ
ทุก
น้องเบลก็
หน่อย
คนรีบยืนยันนะคะไม่งั้นตะกร้าจะดีดเป็นราคาที่
สวยแต่ก็เอา
ราคานี้ผมตกใจมากบอกเลย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาทค่ะ
โอ
ทำเพื่อไลนิ่งจริงเพราะว่า
หร้อไม่เคยทำราคานี้
ฉันเคยซื้อตลับเนี้ยหมื่นหนึ่งพัน
ไม่เคยเห็น
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ไว้เดี๋ยวเจอกันค่ะขอบคุณค่ะ มาที่ร้านแต่กี่โมงอ่ะ
มาเมื่อเช้าแล้วก็ไปไปสยาม
ไม่ได้รอนานใช่ไหม
ไม่
โอเค
คิวกี่โมงเขาให้คิวกี่โมง
เมื่อกี้เนี่ยแหละ
ไม่รอนานเนาะ
เอาจริงเหรอ
ใช่
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
อุ้ย
นะครับ
ค่ะ
ทะลุมากแตกมาก
เฮ้ย
หุย หุย
ออเดอร์ยังไหลนะ
ขอบคุณนะครับ
อ๋อแล้วยังไหนอ๋อเสื้อพี่เหรอ
ชำระตังนะชำระตังนะ
อ๋อ สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เรื่องชนะตังนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะเช็ดไหม
อ่าไม่ไม่มีให้ใช้สักอันอันละฮะ
เผื่อเช็ด
ผมก็อยากใช้อยู่นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้กับน้องบาสแล้วกัน
โอเคครับผม ขอบคุณนะครับปังมาก
อาเบสไปเข้าห้องน้ำเพราะว่ากินคอลลาเจนไปเยอะปวดฉี่นะคะ
กินเยอะ
ป่าเบสลูกครับผม
แล้วเราก็จะมีแก๊งนางรำมาอีกรอบ
อย่าเพิ่งรำเถอะเอาเอาไป
อย่าเพิ่งเรา
เขามารอตั้งแต่นี้แล้วค่ะ
เดี๋ยวนะครับพี่น้องเมื่อกี้เป็นยังไงแม่
อันอันไส้ทานยี่ห้อหยังค่ะอันนั่ง
ไง
ผมก็ไม่รู้ว่า
ล่ำนี่
ไหนเมาส์เมาส์เมาส์
ยังไงเล่าสิ
ทุกคนเดี๋ยวขอเมาส์กันนะ
ใคร ใครเป็นคนใครเป็นคนรับรันคิวนี่
ฉันไม่ได้เป็นคนรัน
คิวนี่ผมต้องไปเข้าห้องน้ำให้หรอ
ไม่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  เธออย่าทำตัวเลิกลาก
อ๋อเอาไม่นี่หรอ
อาเบสไม่อยู่เราเมาได้
เมาได้ไม่เมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรนะแม่
เธอเธอไม่เธอทำตัวเลิกลาก
แม่ชอบโยนเรื่องให้ผมมีประเด็นตลอด
ฉันไม่ได้โยง
ไม่เธอเลิกลากค่ะอยู่อยู่อยู่ก็ร้อนเนาะ
ฉันปกป้องเธอน่ะ
บ่ห่อนจังไหนอากาศเบื้องเน้ม
โอ้โหพัดลมตัวเอฟ
เอ้าว่าสัน
ขนลุกเลยตอนเนี้ยบอกร้อน
โอ้ย
เธอเธอ
ผมโดนลุม
ทุกคนทุกคนว่าผู้ใหญ่บ้านเลิกลักไหม
เพราะคุณอยู่นี่ค่ะ
โคศกอยู่นี่
โอ้ตายแล้ว
ทุกคนว่าผู้ใหญ่บ้านเลิกลักไหมแต่จริงๆอ่ะ
ผมร้อน
บิ๊กเลิกรักไปให้แม่พูดไหม
ฉันเคยสงสัย ฉันเคยสงสัยกับผู้หญิงคนนี้
ไม่แต่ว่านางอ่ะโทรมาถามจริงๆ
อืม
อ่ะ
ทำไมถึงใส่ช่อยฉันไปกินข้าวกับใครหนึ่งสามสี่
อ่ะฉันเป็นเวทฉันก็โทร
ผมก็ว่าเอ้าไปทำงานก็คือไปขายของมันบล่ะ
อืม
เออ เธอทำงานจริงไหม
เออ
แต่ทำไมตอนนั้นมีข่าว
มันก็ปีกว่าแล้วแม่
อ๋อ
แล้ววันนี้ก็มาเจอกันแบบงงๆต่อ แต่ว่าวันนี้วันนี้ เอฟ ซี สามัคคีกันนะ
เออ
คือร่วมมือกันกดใช่อย่างน้อยมันก็
จับมือกันจับมือกัน
เขาบอกว่าเลิกลักมากว่ะ
ออกอาการจ้ะ
ไม่
ร้อนบ่อยเนาะเขาบอก
เฮ้ยมันแบตจะหมดแล้วอ่ะนะทีละชาร์จแบตแล้ว
ฉันว่า ฉันว่า เอฟ ซี ก็เลิกลักค่ะ
หมดคิวใหม่แล้ว
ฉันว่า เอฟ ซี ก็เลิกลักค่ะวันนี้ค่ะ
จับข้างบนจับโทรศัพท์จับโทรศัพท์เออ
ไม่หมายถึงนะสวัสดีค่ะ
แบตหมดเหรอ
ใช่ครับอันนี้อันนี้เอาอันนี้ก็ได้อุ๊ยชายแท้อยู่นี่
อ่ะรอโคศกดีกว่า
แต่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 ดูชาดูชูบดีบาราบับ
โอ้โอ้โอ้นั่นน่ะโอ้ นะเดี๋ยวโอ้ย
โอ๊ยแต่ละคน
หม่ม
โอ๊ย
เนาะ
พี่โซฟาไปเลยไหมอ่ะ
คุณนี่มังนะ
ยังไม่ทันทำงานเลย
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
บี พี
อย่าเรียกอย่าเรียกปู
มาค่ะ
เฮ้ย
นิ่มเรียก
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ผมเห็น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพอแล้วอายเขากดดูแล้วขอบคุณ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อายกูอายแป๊บนึงพอแล้วพอแล้ว
ก่อน
ขอบคุณค่ะ
อ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราไม่เน้นขายนะคะ เราเน้นหา
ตอนนี้เรา
ขายพี่แม่ไม่ได้ขายของขายฮา
อ๋ออ๋อ
ขายขายขายให้ขายหน่อย
ขายขายฮา
เรามาสร้างตำนานไง
เออให้ขายหน่อย
อ่า ตอนเนี้ยก็คือปูนิ่มเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นเจ้าแม่ แห่งการสวย
เออ
เอ
อ่า
อ
ใช่
ใครก็รู้จักอ่ะ เรื่องเกี่ยวกับรูปร่างเออ
อ่า
ตำนานเจ้าแม่โอโหกรุ๊ป
บาง
เออ
เดี๋ยวขอขอสูงหน่อย
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาอีกนิดนึง
บางบางเพื่อนอีกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอเค
บางเพื่อนอีกเพื่อนยังกินเบียร์อยู่
ใครจะ